โอเครอบหนึ่งเริ่มไปแล้ว โอเคต่อไปดีดส้นเข้ามาแล้วก็ดีดส้นออกเริ่มไปเริ่ม โอเคทีนี้จ็อกเข้าไปกระโดดเทคลงมาสปินออกมาเออไปเร็ว โอเคเที่ยวหนึ่งเออไป เร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วไปเร็ว เออกลับไปเปิดตัวเธอให้อีกฝั่งหนึ่งต่อเนื่องเลยไปเร็วไป ไปเร็วเร็วต่อต่อเนื่องต่อเนื่องไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เดี๋ยวเราตอกเล่นไปเล่นไปฟังไปด้วยต่อไปจะซอยเท้าก็ได้ด้านข้างด้านหน้า swerve ได้หมดเลยเออไปเร็วเออไปเร็วเร็วเร็วได้หมดเลย เร็วเร็ว เออไปเร็ว สมาธิสมาธิสมาธิ เออเร็วขึ้น speed บอลเร็วขึ้นเออไปเร็ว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  สามสิบวิสามสิบวิไปเร็ว โดยดีมาก เยี่ยมตวัด โอเคกลับไปที่โอเคโยนโยนโยนที่หมดเลย
โอเคนะครับอย่าเล่นเกมนะ เงื่อนไขแบ่งมาให้หมด สาม แดน แดนล่าง แดนกลาง แดนบนนะครับหนึ่งอย่าง อย่างที่ สอง คือ แดนกลางจะมี สาม โซน ซ้าย แกนกลาง ขวา ต้องสวิตช์ก่อนถึงจะขึ้นมาเป็นเกมรุกได้นะครับ
When we arrive to the final third, three options. หนึ่ง One against one. Second option, boom. Pass to the left. Some option. Cross.
ซ้ายซ้ายซ้าย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ใจเย็นบอลเร็วบอลเร็ว
ดีมากกลางดีมากกลางเดินเดิน
บอลเล่นฟิวฟิวเย็น ฟิวเย็นเลยฟิว ข้างในเนี่ยอัพไปไหนล่ะอัพไปไหน ไม่ช่องไม่ช่อง ไม่ปวดไม่ปวดข้างในด้วย ได้ได้มา
ช่วยช่วยช่วยหลังนี่ ไปยิง
ไม่ปวดไม่ปวดเดินหน่อยเดินหน่อย
ไปไป
แฟรงโอเคแฟรง Check line, check line. I need, I need black offside. I need check line. Check line, I check offside.
เช็คข้างในเช็คข้างในเช็ค
Cross,
รีบไปพูดรีบรีบพูดหลังหลังคนเดียวหลังหลังหลัง แทนแทนเป็นมาแทนแทนเอาเข้า เดินเดินเดินไอ้พวกหนึ่งไอ้พวกหนึ่งไอ้พวกสี่ข้างสี่ข้างเลย เดิน อัพอัพเดินแข็งแรงแข็งแรงเดินเดิน
เดินเดิน เดินเดินเดิน